อยู่ขวาอยู่ขวาเหมียวต้องอยู่ขวา ซ้ายซ้ายซ้าย
ขึ้นได้นะพี่
ไม่
ติดตัน
ผมมีแมลงอยู่ได้อยู่
แต่พี่ตายนะ
เดินไม่ออกเหนื่อย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวข้างในข้างในป้อมในป้อมในป้อม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปืน M14 นะครับ กับชุดแต่งที่ผมเอามาเล่นในวันนี้นะครับ ก็เน้นเล็งไวนิ่ง ก็นิ่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ถือว่านิ่งนะ ผมว่านิ่งมากเลย เล็งไวด้วย ด้วยความที่ปืนมันแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิ่งแต่งให้นิ่งได้มากขนาดไหน ดีมาก M14 แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่ กระบอกหนึ่งก็เกือบล้านนะครับ รวมกระสุน ส่วนช่วงนี้นะครับ ก็จะพยายามลงคลิปโหมด hard ให้ดูนะครับ จากความรู้สึกที่ผมเจอนะ เหมือน hack มันเริ่มหายไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เจอ hack เลยในโหมด hard นะครับ แต่ว่า โหมดพวกแบบบาเกส space ธรรมดาอย่างเงี้ยแม่งเจอเว้ย แต่ก็เจอกด report ไปแป๊บเดียวครับ ก็โดนแบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เห็นในเพจ Official นะครับ มันโพสต์ว่าจะมีการโปรของเซิร์ฟจีนมานะครับ ไม่รู้ว่า โปรจะหายไปเยอะ ไหม แต่ผมว่าหายไปเยอะนะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนแม่งน้อยมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันโหดขนาดไหน ดูนี้ Let's go
วันเนี้ย ตาสุดท้ายหรอ ใช่ปะ4 ทุ่มอ่ะ
If necessary, I'll take point.
ตาสุดท้ายปะวะ
อาตุมปีอาตุม
โอ้ยหมอชายเนี่ย ไปไปไปเข้า
ประตูเปิดปะ เฮ้ยมานะมานะ
M7 อยู่เวสเกตนะ
ขึ้นซีโอเหรอเฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ยิงทันปะเพิ่งเปิดเหรอ
เปิดนานละ ปาซีน่าจะมี เหมือนมันมาสองตี้อะแต่พี่แต่ว่ามันเปิดเล่นอะ
อยู่คาโก้อยู่คาโก้
โอเค
ผมทิ้งข้างบนแป๊บนึงนะ
มันขยับไม่ดีดิ
ได้ได้ได้
เฮ้ย เชี่ยตกใจหมด
จากตรงนู้น ขยับหัวมันอะ มันขยับแบบนี้ดิ
Changing mags.
ฟาซีตี้หนึ่ง น่าจะตี้
มันไม่ได้เจอใครใช่ปะ
จำ แบ็คจำเนี่ย
มีคนวิ่งขึ้นบันไดมาจังไวอ่ะ คนเดี๋ยวผม หมวกเหล็ก อุ้ยเฮียหัวแตก เฮ้ยมึงโปรปะเนี่ย
โดนมาละ โดนมาละโดนมาละ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโคตรเจ็บเลยเชี่ยมึงดันโคตรบ้าใช่
แฮกแน่นอนอะตอนเนี้ย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย เอาหมวกเหล็กไปยืมนะ
ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เสียงมาอีกไม่เสียงมาจากเซนทรัล เซนทรัลโดดมาน่าจะเข้าแลบ
คุยแล้วกูเอาหมวกแดงมันเดียวอ่ะโดนเฮียโปรเปิด
มาอยู่ตรงสะพานนะเสียงกระโดดกูจะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน้าล็อบบี้หน้าล็อบบี้แล้วหน้าล็อบบี้แล้ว
มุมผมได้อะแป๊บนึงนะ
ตรงนั้นไม่ทันได้เซอร์ไพรส์
ถ้ามันไม่แฮกอะผมได้อยู่ ถ้ามันแฮกก็
ผมด้วยใช่ไหม
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย ห้ามขยับเลยอย่างเงี้ยถ้าจะรอเนียนอะ
อ้อนมาอ้อนมา อ้อน
มาละมาละ
สามเสียงสามเสียง
เล่นได้นะพี่
ไม่มีเพิ่งไม่มีเพิ่งมีเหนียว
ติดคานอยู่
โอ้บ้าชิบหาย
มาดิซัด
ผมไปเอาแบ็คแคมนะ
อุ้ยออฟออฟออฟพี่เอาไปเล่นได้นะ
เฮ้ย มา เฮ้ยคอสผมล้นเร็ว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 ขึ้นมาคอสเร็ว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 
มา มามามา
แป๊บนึงนะ
มามามา
ฮักเก็บปืนให้หน่อย
มาแล้ว
อยู่ทางยาวแล้วทางยาวแล้ว
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อน
มาแล้วนะมาแล้วนี่แล้วนะนี่แล้วนะ
ผมมีแมลงให้อยู่นะพี่
ย่องอยู่ย่องอยู่ เออซีโฟลูกหนึ่งได้ปะ
หมดแล้วพี่ใช่หมดแล้ว
I'm reloading.
เฮ้ยได้ฟรีพี่ <laughs>
เอาตัวเดียวเนี่ย
มาอีกมาอีกมาอีกทางยาวทางยาว
อ่ะล็อกให้ล็อกให้
Loading new mag.
ไปไป
ก็เห็นแบบจีนปะแบบกระโดดยิงอ่ะ
สแกน 7เปอร์สแกน7เปอร์ สแกน7เปอร์ รอแป๊บอุ้ยขวาขวาขวา
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 
มาหนึ่งนะมาแรงกลับ
โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
แป๊บนึงนะพี่
ปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้าย
วันนี้ผมไม่ได้ ตันฮะ
ซ้ายหัวแตกซ้ายหัวแตก
ขวาหลังประตูขวาหลังประตู
ซ้ายลงซ้ายลงซ้ายลง
มัน
บอลหมดระวังที่อื่นระวังที่อื่น ไอ้ที่แข่งนี่หว่าเหมียว ผมดับนะแป๊บนึง
ได้ได้ได้รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยของพวกเนี้ย ใครที่เสร็จแล้วว่าอยู่มาผมคนนึงเช็คทางเดิม
Someone need this?
ผมรีก่อนผมรีก่อนผมรีหัวก่อน มามา
มามา
ไปล็อกให้
ปืนเหลือเยอะยังไม่ได้เก็บเลยผมไม่ได้เก็บเลย
เสียงมาใครจะออฟอ่ะเนี่ยนะเอาลูกกระสุนไปบ่ถ้าไม่เล่นอ่ะ
อ๋อมีเป่าใช่ปะ
เปล่าอ่ะ
เอ้ยเอาไปเลยให้ตัวคุณน้ำไปเลย
อันนี้คือคิดยังเนี่ยคิดค่าฟาร์มยัง
ยัง เอาให้เฉย
อันนี้ โอ้มีเสียเขาแจกคุณน้ำ มีเสียให้ของมา
มันคิดละคิดละฮาร์ดพูดปุ๊บคิดละ
โอ้ย
คิดละ
ให้ของก็แย่แล้วนี่นี่เพิ่งจะได้เมื่อกี้น่ะจากที่เสียไป10 ล้านอ่ะ
เดี๋ยวสแกน
<laughs>
เงียบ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 
ไม่ทำสแกน
ไกลไกลอยู่นะพี่
เฮียไม่โคตรดังเลยเฮียไม่ใครวะสัส
ไม่ผมหรือเปล่า
ไม่คุณอามาดิ อันนี้แบบหลังหลังครับ วิ่ง <laughs> ผมเห็นนะวิ่งมาแบบ เนี่ยพี่ลองเน็ตตรงนี้ได้ป่ะว่าแบบเส้นมันทะลุป่ะผมเห็นทีมมาทำอ่ะ
Enemy here.
แป๊บนึง
ได้2 ล้านเองว่ะ
ไงไหน 2 ล้านเลย
ไม่น้อยจังวะ
สอง
อ่ะยังไม่ได้เก็บนะ
สองตี้ใหญ่เองนี่ใช่ปะที่เรายิงอ่ะ
ใช่
ผมขอออฟแล้วกันตาม
เฮ้ยยังหลุดนะข้างล่างอ่ะเอ้ยบอทนี่หว่าข้างบน
เราเจอหมอชายปะ
คาโก้มีคาโก้มี
มันยิงอ่ะ
ยังไม่เจอ
หัวชายป่ะวะ
ไอ้ตี้ที่ตามตูดขึ้นเราน่าจะตี้เวทเจใช่ปะที่มันตามมาตอนโปรแตก
ใช่ใช่ M7 ใช่ใช่ใช่
ตายแค่สองตี้ดิอย่างเงี้ยสองตี้ใหญ่ อีกตี้หนึ่งอาจจะปิดให้เราละเหลือหนึ่งตี้ใหญ่
เฮ้ย มันไอ้นี่เชื่อมบอส
เฮ้ย โดดโดดโดดจะเชื่อม
เชื่อมบอท
ครบตี้นะเพราะมันปล่อยแมงมุมอะ ไปดักสะพานแม่งเลยสัส อ่ะ M7 ผมไม่ได้เก็บมานี่หว่า
อยู่ผม
เอ้ยไม่ใช่อีกศพหนึ่งอ่ะ
M7 ตี้นั้นอ่ะนะ
เออผมกลับไปเก็บนะ เดี๋ยววางปืนตรงนี้ก่อน
มันเฝ้าอยู่เทสเลนอะ
เนี่ยหมอชายพี่
แมงมุมกับ
มาสี่เออเทเลงอ่ะ
มีเทสเลนตัวใหม่เฮ้ยเออตัวใหม่หมอชายลูน่า มันช็อตเลื่อยเปื่อยอะ ผมว่าตี้นี้ไม่น่ายิงใครวะ มันเงียบมากเลยนะ
กระสุนแดงด้วยวะฮะ แต่
M7 สุดแดงเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โดน โดนเทเลนโดน
อยู่ฝั่งนู้นปะ
ตรงแรกเหมือนยิงคาโก้แล้วนะเหมือนยิงคาโก้แล้ว เสียงซ้ายใกล้อะไรวะพี่
เล่นไปเลยปะไอ้เหี้ย
มา ไปเลย
ข้างในนั่นน่ะ
รันเดอร์รันเดอร์
Enemy located.
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่
ต้องฉีดอันนี้อยู่ดีอะ
ชุบอยู่ข้างล่าง เปิดนะเปิดนะ
เดี๋ยว
อยู่ชั้นสองชั้นสอง เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยโอ้โดนแฟด ไกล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 ปิดก่อนปิดก่อน
เฮ้ยโหกูสแกนพอดีเลยเฮีย
ผมไม่ทันนะครับ
ได้ได้ได้
รอใหม่มันครบสามเลย โหจะได้ยิงอยู่แล้ว คนแล้วไม่ต้องปิดหรอก รอรีก่อนนึงรอออฟเปิดรอออฟเปิดใครออฟมาวะ
ผม
ซ้ายมีปะ
รอลบเน็ตกันลบเน็ตกันลบเน็ตกัน
ตรงไหนบ้าง
ซ้ายมีไหมซ้ายมีไหม
ลบปิดตัวปิดตัวปิดตัว
ปิดตัวใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ปิดตัว
จะเล่นก็เล่นได้นะเดี๋ยวเล่นให้พี่ได้แน่นอนอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ฟังเสียงธรรมดาฟังเสียง รอเปิดออฟมีเรามีออฟมาให้ออฟน็อกกันดิ
เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเราเข้าอยู่
เปิดประตูให้พร้อมนะ
โอ้ยระยะแค่นี้ไม่ดีว่ะถ้ายิงพลาดตายได้เปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้ว ผมมีแมลงอยู่ได้อยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
รีเลือดรีเลือดรีเลือด
เจอแมลงตัวนึงซ้ายมืออะสโมกซ้ายให้
อันตีตายอันตีตาย ผมเข้ามาก่อนนะ
เล่นเลยเล่นเลย
เข้ามาที่ ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
เฮ้ยเจ็บแล้วก่อแดง
โดนสแกนโดนสแกน ก็แตกก็แตกก็แตก
ล้มหนึ่ง
สวย
ก็แตกอยู่ก็แตกอยู่นี่เจ็บจัดเลย
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
สวยเหี้ยก่อแดงว่ะ
ฮาชุบฮาชุบ ข้างล่างมาข้างล่างมาฮาชุบ
โดนหัว
11 วิ11 วิ
ผมเบรกได้ผมเบรกได้
Much appreciated.
เสียงแบบวิ่งแล้วหายนะผมว่าคนนะอย่างเงี้ย
อยู่ข้างหน้าพี่อยู่หน้าตึกอะน่าจะย่องเข้ามาป่ะ
วิ่งแล้วหยุดหายเลย รีบกันรีบ แจน เฮ้ยยังมีศพอยู่เลย
ฮาร์ดฮาร์ดหลบมุมแป๊บนึง
ถ้าแล้ว
ข้างใน
ฮะ
ฮาร์ดหลบมุมแป๊บนึงผมจะเข้าเกมอื่น ฮาร์ดอย่าไปกดปิดนะเดี๋ยวเด็ก
ไม่ต้องกดอะไรถ้ามันเด้งอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย ศพผมอันไหนวะนี่เหรอ นี่ไม่ใช่ศพผม
ผมเอาศพฟรีที่อื่นก่อนนะเลือกไปก่อน ผมเอาศพฟรี
นี่ของศพผมตัวนี้
ต รง
เด้งปะไม่เด้งใช่ไหมโอเค
ตรงนั้นไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้แล้วกูจะเก็บยังไงเนี่ย
ระวังข้างล่างไหลขึ้นมานะฟังเพื่อนฟัง
ต้องทางอยู่
เออหาจะเก็บยังไงอะ ขอหาทูได้ปะ
มาเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้อะ
เก็บไม่ได้แล้ว เป็นท่านปะที่ยิงอ่ะ
ได้ยิน
นี่มีคนยิงปืนพกอ่ะ
บอดยิงมันหรือเปล่าไอ้แปะแปะแปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
รอตัวไหนนะ
เอาเลย
อะไรพี่
โอ้โหเอซ่า 3M อุ้ยมีซ่อมแดง เอาปืนนี่ก่อน ไหนไหนไหน
อยู่ข้างล่างหัวดำหัวดำข้างล่างเลย
ข้างล่างข้างล่าง
มองหัวดำนะมองหัวดำถ้าเกิด
ตัวเดียวตัวเดียว
สองตัวสองตัว
หัวแตกเลย
ทำไมผมได้ยินอีกตัวนึงอะ ไม่ใช่เชฟเพิร์ดตัวใหม่
เรียกมันมุมมาแต่งตัวมันกันชิบหายเลยพี่ดูมันแต่งตัวดิ
ผมบันไดมาสอง
อูM7ดีว่ะ
ไอ้นี่ตีโปรปะ
ที่
มันใส่
ที่
โปรมัน
หมวกหัวดำมาเลยอ่ะ
มันมีโปรตัวหนึ่งอะ
อาจจะใช่ ผมตาเนี่ยมีคนยิงเซน
มันก็เซ็นทรัล
เฮ้ยบอดยัง
ทันอยู่
เซ็นทรัล
ยิงอยู่เลย
ฮาร์ดเอาไปเลยออฟอ่ะผมเก็บไม่ได้แล้ววะ
ได้ได้
เฮ้ยเซนทันซีโฟ ทำจรวดปะ
ปืนข้างบนยังไม่ได้เก็บนะใครจะไปเก็บก็เก็บได้400,000
เก็บของก่อนนี่อ่ะ เช็คด้วยเช็คด้วย
เก็บมาแล้วปืนข้างบนนะ
โอเคโอเค M250 เก็บไปยัง
เก็บมาแล้วเก็บ มา
โอเคสวย
Found something interesting here.
พานสับนะระวังนะ
นี่ทำไมไม่โดนสตันอ่ะ What the fuck
ตัวใหญ่มันไอ้นี่ป้องกัน
Havoc rocket detected.
ใช่เหรอ
Operation Ascendant initiated. Lightning 3-1, activate fire control radar and draw Havoc's attention.
ฮาร์ดป้องกันเหรอ
ใช่
Hostile aircraft on my six. Havoc took the base. Launching flares. Disengaging now. Good job. Sending in ground troops. The eggs in the basket.
มันสองร้อย
Welcome back.
ไม่แก่
เซียนไอ้เหี้ย
มันยังมีอยู่เมื่อคืนผมหลุดไปห้อง
ลูกแดงลูกแดง
Shadow Ban ผมก็ยังโดนโปรย
If necessary,
เฮ้ย
I'll take
เดี๋ยวผมให้
โอ้จาร์แบน
point.
ก็ได้
น่าจะห้องจาร์แบนน่าจะโดนแบบ50-50อยู่แล้ว ไม่น่ารอดอ่ะ
เนี่ยลูกแดงข้างหลัง
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งก่อน
แค่เกิดมามันก็ยิง
โอเค
เฮ้ยไม่ไปทางนั้นน่ะ
ผมแล้ว
ตอนนี้ก็ได้
Vandal brick and device is located.
ผมได้มา2คนด้วยนะ
Get the brick at all costs.
ถึงไวกับพี่
ไม่นี่เลย
เดี๋ยววิ่งก่อแดงโคตรช้าเลย
ไม่ใช่มันจะโดน
ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ยนู่น
เอากระสุนมาเบนซ์เร็วเร็วเร็วดับไปหน่อย สายแป๊บนึงนะพี่ใส่กระสุนก่อน
เฮ้ยมันเปิดคีย์การ์ดเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเบนรีบไปเอาพื้นที่ให้กูหน่อย
จะ stream ให้ผมดูเลยเหรอ
ให้เบนเลยอัดคลิปอยู่แม่งดัก
ได้ได้ครับมึงหัด
ขึ้นข้างบนปะ
ยังอยู่คาโก้
พี่อ๋อพี่จะยิงใช่ปะโอเคโอเคพี่ออฟมาเหรอ
จริง
เออ ไปฟาซีแล้วไปฟาซีแล้ว ขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน
ไปดูว่าบ้านมีอะไร
ไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยคาโก้มาพี่สแกนไม่เจอเรานะ
สแกนเสียงสกินเหรอเงี้ย
แต่เจอละ
จริงนะ
คาโก้กลับว่ากับฟาซีสแกน
เออ
มันเอานกบินมาพี่ แต่คาโก้น่าจะเห็นเรา ยังมีฝ่ายไม่ได้วะ
เฮ้ยมีคนเข้าซีโอไปแล้ว หัวยายช้า
วัดเดี๋ยววัดเอาเฮ้ยหมอปะ
ทำไมสมองกันอ่ะเออหมอ
เล่นปะ
มามารอสแกน
ล็อกให้ล็อก
มา
ไอเบนซ์มาติด
เดินมาเลยเดินมาเลย รอสแกนก่อนนะ
ได้ เบนรอติ
เออ
เบนติกูหน่อย
ไปตัวไปตัว ข้างในน่าจะข้างในตัวเนี้ย
เนาะ
มาเช็คในกัน
ผมไม่มีไอ้นี่นะ
ข้างในไม่เห็นนะข้างในยังไม่เห็นนะระวังหลังขึ้นนะระวังหลังขึ้นนะไอ้เบนซ์กลับหลังไป
เช็คในห้องเช็คในห้อง
กลับหลังไปเหมียวเฝ้าหน้าทางแบ็คแจมหน่อย
ผมเฝ้าทางอันนี้นะทางแลบมานะ
ได้ไป
เออทางหลังไป
ไอ้นี่โดนหัวทุกเม็ด
ไม่มานะ ยิงช็อตนะฝั่งแลบอ่ะ
เออรู้เรื่อง
แม็กแชมมาเหมียวแม็กแชมมา
รู้เรื่องให้มันมาป่ะหรือให้ผมวัดแต่มุมมันวัดยากอ่ะ
คนสับสะพาน
ไม่รู้ว่า
มาแล้วมา
ที่ใหม่หรือเปล่า
ให้ไปช่วยบอกนะ
รอรับอ่ะ
คอดได้เหมียวคอดได้
ให้ไปช่วยบอกกูรอรับฝั่งนี้อยู่
ตัวเดียวตัวเดียวที่มันตัวท้ายแหละ
สวย
ตีแม่งอ่ะ
คนฟาร์มอยู่ข้างล่างกู แฮกคอ
เออ
แฮกคออยู่ข้างล่าง หลายเสียงละ
เดี๋ยวเลื่อนปืนให้เบส
ได้ได้
ไอ้เหี้ยกระสุนนำมาน้อยจังวะกู ก็ไม่น้อยนะ
มาปะมีอาการปะ
ยังพี่ยัง เหมือนมันวิ่งกระจกแตก
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเยอะแต่วะ
กระจกแตกหน้าล็อบบี้เนี่ยเสียงมาแล้ว
เออเรื่อง
กินอะไรก็กินไม่ลงท้องเลย
พี่มากับผมหน่อยได้ปะผมอยากได้พื้นที่แลกแชมป์วะ
Enemy here.
ถ้าได้ผมหาข่าวได้เยอะเลยอะเป็นมึงอยู่ไงวะล่ะ
ผมพาเหมียวไปเอาแบ็คแคมเดี๋ยวผมพาเบนไปนู่น เอาหัวบันไดเลยเหมียวหัวบันไดเลย
ตามมายังวะพี่
อยากได้ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยตรงไหนอะกับมึงเหรอ
มานะเสียง ซ้ายเออเหมือนจะขึ้นบันไดมายิงบอทอยู่
มันนี่กี่ตี้ละ
ไปฟังเหมียวมีอะไรปะ
ตี้เดียวใช่ปะ
ทีเนี้ยผมสองตี
สองตี้
มีอะไรหรอ เฮ้ย ผมได้
ผม
โอ้โหเหี้ยติดแฟลชเบนซ์อย่าเพิ่งทำเสียงนะ
เฮ้ยเซนทันตี้หนึ่งทะเลทราย
โอเค
แต่ว่าอยู่ไกลอะ
เฮ้ยเราอย่าทำเสียงเฮ้ย
โอ้โทษเลย
มันเพิ่งไว้เองผมจะยิงตัวฟรี
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่
งั้นเรามันเก็บของได้ปะล่ะ
ผมไปหัวบันไดนะ เดี๋ยวผมเดินเล็งไป มัน
ชุบสอง
ชุบสองเหลือตัวเดียว เฮ้ยมันโดนยิงมันโดนยิง
โดนโดน
เหมือนจะล้มนะ
เออ งั้นที่เราเก็บข่าวปะถ้าตี้นั้นดันอะเอาปะเราตี้นั้นดันนะ
เนี่ยโดนแล้วมันโดนแล้ว ได้ได้ได้
เราตี้นั้นดันนะ เอาลงหัวบันไดไปเรื่อยๆได้ปะหัวบันไดสองคนอะสองคนลงบันไดไปเรื่อยๆได้ปะแบบเก็บเสียงลงมาเรื่อยๆอะเบนตามไปดิเบน
สแกนมาสแกนมา ได้ย่องอยู่ย่องยง
ตามอยู่พี่ตาม
มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่น่าจะประตูรอด
เดี๋ยวผมปล่อยมันชุบอะ
เสียงไอ้นี่มาแล้วบนสะพาน
โอเค สะพานเซ็นทรัลใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ มันโยนช็อตมา พอแล้วเบนซ์แค่ตรงนั้นพอเดี๋ยวกูนอนตรงนี้ เฮ้ยไหลไม่ได้อีกเพื่อนได้ไม่อีกได้ยังมายังมา
ดูรอด
ยิงกันอยู่ ใต้ตีนกูเลย
ผมตามนะผมตามไปเล่นด้วยนะ ตี้หนึ่งมันรู้เรายังวะ
เฮ้ย ยิงกันอยู่พี่ตรงประตูรอด
โอเค
เบนดูหลังไว้ดูหลังไว้
ยิงก่อนเลยปะ
ดูหลังตรงนั้นไว้
กูเอ้ยพอกูปล่อยประตูรอดเสียงประตูรอดมา ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
นกบินนะ
บินนกว่ะ
มึงแดดเหรอ
ไม่ได้ดัดไม่ได้ดัดกูไม่ได้ทำอะไรเลย มันวิ่งออกขวาไปอ่ะ
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง เห็นละ ตัวรอดรอแล้วปะรอนิดนึง
ให้ไปช่วยบอกนะเหมียวกูดูประตูนี้อยู่
กูนอนเนียนอยู่มันอยู่หน้าล็อบบี้แล้วก็ประตูรอดอ่ะ
มันอีกตี้หนึ่งเหมือนยังไม่เคลียร์นะ
เคลียร์ของกันอยู่ เบนซ์มาเบนซ์มา
เก็บ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
Target located.
ซ้ายมักแดงตัวหนึ่งแล้วก็ประตูรอดสองตัว เบนซ์ปิด smoke ปิดนี่ ดิ
Enemy located.
เบนซ์มาเบนซ์
ยังเจอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ระวังหลัง
ล็อบบี้ตัวหนึ่ง
มึงไปลุมเลยเดี๋ยวกูดูหลังให้
นี่ก่ออยู่นี่ก่ออยู่
ดาวหนึ่ง ช่วยหน่อย
ตัวเดียว
กูได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่ง
เชื่อเหมียวอยู่เหมียวอยู่เหมียว
มัน อุ้ยเหี้ยของเยอะ
พี่ธนวัฒน์หน่อย
ใช่
1 2 3 4 5 6
ตัวไหนเดี๋ยววะ
มันมีอีกที่หนึ่งดิอีกที่หนึ่งไปไหนหมดวะ
ตัวนี้เอา ผมดีก่อน
เหมียวศพไหน
เอาตัวนี้พี่มีเป่าแดงปะ45
ไม่มี
ถ้าพี่ไม่มีพี่เอาตัวนู้นเลยตัวนั้นน่าจะอิ่มกว่าเดี๋ยวไปเลยไม่เป็นไร ตัวนั้นเป่าแดง
ไม่ดีเท่าไหร่วะโอ้ ก่อนเหลือ เจอกี่ศพอ่ะเนี่ยศพข้างในยังไม่ได้เก็บนะ
ใช่เหรอ
เปิดไว้อ๋อปืนหายอันนี้ได้อยู่
อะไรวะกูได้ไม่เยอะเลยนะ
โอ้ไม่เยอะ
เก็บ dog tag มาทำไม โอ้น้ำหนักเกินว่ะพี่ หมดห้องอย่างนี้เขายิงมาตี้หนึ่งแล้วเนี่ย น่าจะครบละ ปืนเหลือ
เออ
ต่อดิ
เอาเลย
ใครไม่มีหลีกทองมา
มึงได้เท่าไหร่แล้วกูก็กว่าปืนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมึงเก็บไปเลย
เอาเลยเลย
ไม่กูได้แล้วปืนนี้กำลังเก็บอยู่
เนี่ยพี่ปืนเหลือ
ตรงนี้เสียงนี้
Watch out for ambushes.
อ้าวเฮียแกไม่เจอด้วย
เฮียบิวอย่างโหดอ่ะ
มันมีสามตี้มันหายไปไหนไม่รู้แบบทั้งตี้เลยอะตี้หนึ่งอะ
เขายิงมาตี้หนึ่งนะในปืนอ่ะเพราะว่าในปืนมีศพนะ
อ๋อนี่กล่องที่นี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
The egg's in the basket.
Give a heads up before taking any action.
เฮ้ยเดี๋ยวปรับตัวแป๊บเหมือนมีคน
ไม่ได้ยินมึงพูดเลย โอเค
ไปนู่นนะหรือมานี่
ท่านหายแล้วท่านอยู่จุดนี้ ชั้นลอย
Hostile target located. Loading new mag.
สองตัวข้างล่าง
ล้มตัวนึงซ้ายล้มตัวนึง
ตรงเจ็บไปตรงนี้
ใช่ใช่นั่นแหละ
ถ้าติดของผู้นำ
โอเค
ไปไว้เลยไว้เลยตีหนึ่ง
เหลือที่นู้น
เจ็บ
Find them. No more hiding.
มันล้มสองตัว
โอ้ยเหี้ย อีกสองตัวอยู่นี่
Come this way.
สองตัวยังไม่ข้ามนะสองตัวยังไม่ข้ามผม40วิเลย มันวิ่งลงไอ้ที่มันเปิด ประตูได้อะ
Better check the surroundings first.
เอ็มพออ่ะคุณนำขึ้นมาได้นะ
Target located.
นอนอยู่ตรง นอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหน้าผม
เหมือนที่นี่วิ่งเรียบนี่ไปแล้วอะฮะ
ตายตาย
เรียบใต้สะพานไปอะ
ใช่ใช่ใช่มันเรียบซ้ายไปมันเรียบซ้ายไป
ที่ซ้ายแล้วมั้งอ่ะ
ที่เอ็มพอยเรียบซ้ายไปคุณนำระวัง ผมปั๊มยา คุณน้ำช็อตเบรกก็ได้ช็อตเบรกก่อนแล้วถอยให้ผมคอได้
ได้
อ่ะผมคอได้ละ คอได้ละ
ทอดจบ
ช็อตให้ช็อตให้ทีละเลยทีละใช่ใช่ใช่
มันอยู่ข้างในด้วยนะแล้วก็อยู่ข้างหลังสุดทาง
ตัวทางตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในสองตัวมั้ง
โอ้ยมันถึกจังวะ ขอแดงขอแดง
เราใช้ของไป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 
ขอแดงให้คอ เอ้มันเจ็บอยู่
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยแม่ง
ตัวไหน
ขึ้นมาละตรงตรงมันหน้าบันไดหน้าบันได ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ไปดิเฮ้ย
อ๋อปั๊มกัน
ไม่ไหววะ
โอ้ไม่ตายโคตรเจ็บ
ตรงเนี้ย
Almost.
เหี้ย
ให้เพื่อนตายตรงนั้นนะป้าบ
ดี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 
ดูหน่อย
Not.
ที่เดียวกันกับดีบุ๊ก
โอ้ย
Just hold on.
ผม
You'll be fine.
The egg's in the basket.